สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนะครับตอนนี้อ่ะอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแชร์ท้ายสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับเล่นแต่ลาวค่ะมาเลไม่เล่นไม่ทันมาเลเล่นไม่ทันเสียดายไม่เป็นไรนะครับ มาเลเก็บไว้ก่อนนะครับมาเลเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอารัฐบาลไทยก่อน นะครับ เดี๋ยวเราเราเอารัฐบาลไทยก่อนนะครับอ่ะมาลุยกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกที่ผมจะให้นะครับตัวแรกนะครับสำหรับเลขชุดตารางนะครับ สี่นะครับตัวแรกสวัสดีค่ะนะครับนะครับตัวต่อไปนะครับ อืมนะฮะ เจ็ดนะครับ ขอด้วยค่ะรัฐบาลไทยนะครับ สวัสดีค่ะมาใหม่นะครับใครมาใหม่นะครับกดอ่าใครมาใหม่นะครับกดแชร์ก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์นะนะครับ เพราะว่าทุกท่านยังไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเพจของเรานะครับเวลาท่านคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับผมจะไม่ได้อ่าน นะครับรอติดตามเลขผู้ใหญ่ใจดีค่ะอาจารย์โอเคนะครับถ้าเลขผู้ใหญ่ใจดีมาเดี๋ยวผมจะเอามาให้เลยนะครับเดี๋ยวผมรีบเอามาให้นะครับเพราะคนรอเยอะมากนะครับเพราะว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีงวดที่แล้วเนี่ยเข้าห้าแปดนะครับตรงๆเลย นะครับคนน่าจะรอเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้นะฮะสวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับสวัสดีครับคุณแม่หนุ่ยนะครับสวัสดีครับ นะฮะตัวต่อไปนะครับ ศูนย์นะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีมาวันไหนครับอาจารย์เดี๋ยวน่าจะมาเร็วๆนี้นะ ไม่หนึ่งวันก็สองวันนะปกติจะมาช่วงนี้นะครับจะมาก่อนวัน เลขออกนะครับจะมาก่อนวันเลขออกเนี่ยประมาณสัก สามสี่ วันประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้ นะครับชอบเจ็ดหกครับงวดนี้นะครับขอให้มานะครับ งวดที่แล้วเข้าออมสินค่ะนะครับ ยินดีด้วยนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะจับให้เหมือนเดิมนะนะครับสำหรับเลขตารางนะครับผมจะจับให้เหมือนเดิม นะครับผมจะจับให้เหมือนเดิม นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ปากกาก็หมดแล้วนะครับเก้านะฮะ มาใหม่ค่ะแชร์แล้วค่ะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ได้มาแล้วค่ะออนะครับ ใครที่ไปตามลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่เราเข้าหลายงวดติดแล้วนะครับ งวดนี้ก็ให้ไปแล้วนะครับ ไปกันต่อนะฮะ ไปกันต่อนะครับ งวดนี้จะเบิ้ล งวดนี้จะเบิ้ลศูนย์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเลยนะฮะ งวดนี้จะเบิ้ลศูนย์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเลยนะครับ มีมาศูนย์สองตัวนะครับ เลขสิบกับหลักหน่วยนะนะครับ หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ สามนะครับ สามนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คุณคันชัยคำน้อยบอกว่า <laughs> เอิ้นซื้อผมแน่อาจารย์แช่ตลอดครับเอิ้นแล้วด้วยครับผมเอิ้นแล้วเด้อ <laughs> ผมเอิ้นแล้วเด้อครับ คุณคันชัยเด้อครับผมเอิ้นแล้วเด้อครับ คอมเมนต์มันหลายนะครับผมเห็น ผมแนวบ่เห็นนะครับคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ เจ็ดมาทั้งปีครับคุณสมหมายบอกนะครับขอให้มานะครับมาทั้งปีนะครับงวดนี้ขอให้มาเจ็ดเก้านะนะครับ งวดนี้ผมชอบเจ็ดเก้านะนะครับอ่ะนะครับจับคู่นะครับผมจะจับให้ทั้งหมดสี่หางพอนะครับตัวแรกนะครับลุ้นให้มีสามกับแปดนะคะชอบเจ็ดเก้าครับนะครับผมชอบเจ็ดเก้านะครับ นะตัวแรกเลยนะครับ ผมเขียนให้เลยนะครับ เจ็ดเก้านะครับ ตัวแรกเลยนะครับเลขชุดนี้อาจารย์ทานข้าวหรือยังทานแล้วนะครับผมกินมาม่าไปแล้วนะครับเพราะว่า ไลฟ์ อ่า ไลฟ์ลาวไปนะครับแล้วก็มาไลฟ์รัฐบาลนะครับ อาจารย์น่ารักมากพอเขาถามก็ตอบนะครับผมพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> บางคนคอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันผมก็จะตอบตาม คอมเมนต์ที่ต่างนะครับ ชอบสามเจ็ดค่ะชอบเจ็ดค่ะนะครับสี่เจ็ดเก้า สี่เก้าเจ็ดนะครับ อ่ะนะครับผมชอบเจ็ดเก้านะตัวแรกนะครับผมจะจับให้ทั้งหมดสี่หางพอนะครับผมจะไม่จับให้เยอะนะครับส่วนใครที่อยากจับคู่เองนะครับจับได้นะครับอันนี้เป็นหลักสิบนะครับจับได้เองเลยนะครับ สี่เจ็ดสาม เก้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม เก้าเจ็ด นะครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะผมบอกเลยนะครับ อาจจะมีไม้เห็นนะครับอาจจะมีไม้เห็นนะฮะ จับคู่เองได้นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอบไม่หมดจริงๆนะคน <laughs> คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับที่ผมจะจับให้ นะครับคู่แรกนะครับผมจับคู่หลักสิบก็คือเจ็ดนะครับหลักหน่วยคือเก้า นะครับผมจะจับให้ทั้งหมดสี่หางนะนะครับตัวต่อไปนะครับ สี่เก้านะครับ สวัสดีค่ะสวัสดี สองพันสองร้อย คนนะครับ ตัวต่อไปนะครับไปกันต่อนะฮะขอดาวโจรหน่อยค่ะอาจารย์เดี๋ยวผมเอาให้นะครับเดี๋ยวผมให้หลังจากเอาแบบนี้แล้วกันใครอยากได้ดาวโจรดาว วี ไอ พี คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะให้ถ้าคนอยากได้เยอะนะครับ ศูนย์เก้านะครับ ใครอยากได้ดาวโจร วี ไอ พี นะครับ ใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้ นะครับอาจารย์อาจารย์ให้หลายวันแล้วนะครับก็ใช่ใช่นะครับผมให้ตั้งแต่วันที่หกเลยนะนะครับเจ็ดเก้านะครับผมจำได้นะ จำได้นะครับ ไปกันต่อนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะฮะแล้วเราจะไปดูสองดาวกันนะครับดาว V ดาวโจรนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะเอาให้นะครับ ผมเน้นให้สามตัวนะครับ ผมเน้นให้สามตัวนะครับ ผมเน้นให้สามตัวนะฮะ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วยนะครับใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วย นะฮะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราอยากได้ค่ะดาวโจรดาววีโอเคใครอยากได้ดาวโจรดาววีนะครับ อาจารย์เอาให้หมดเลยค่ะนะครับ <laughs> จะเอาทุกอันเลยใช่ไหมครับผมคงต้องมาไลฟ์อย่างเดียวแล้วนะฮะ ผมคงต้องไลฟ์อย่างเดียวแล้วนะครับ